หมดน่าจะมันร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบกิโลเนาะ
โอ้ยสามลูกเองอะ เป็นถ้าเป็นลูกลูกละห้าสิบโลก็ประมาณสามลูกเองอะ
มันเป็นลูกยี่สิบห้าโลครับ
เออเหรอ
มันก็ต้องนับคู่เนาะ
เออเออก็ประมาณ
สี่ห้าประมาณห้าหกลูก
หกลูก หมายถึงตั้งแต่ชุดใบหนึ่งถึงใบสามเลยนะ
ใช่ครับ
อุ้ย
เพราะมันเป็นใบใบสองแปลงเนี่ยมันจะไล่กัน ใบนู้นใบหนึ่งใบนี้ใบสองใช่ไหมแต่ใช้พร้อมกันเพราะใบมันพร้อมกันฮะแต่ว่าแค่ตัวเนี้ยมันสตาร์ทใบแรกก่อน แต่เวลาใส่ใส่พร้อมกันครับ ได้ปุ๋ยพร้อมกัน
แสดงว่าที่เราทำกันมาเนี่ยถ้าดินมันดีมันกินปุ๋ยได้ดีมากเลยใช่ไหมงั้นล่ะ
ดีดีครับดีนี่เรายังไม่ได้ใส่ตามที่เราอยากได้นะว่าเฉลี่ยต้นละสามขีดนี่ผมใส่เฉลี่ยแล้วเราคิดมาตลอดมันตกแค่ก็ต้นละสิบกรัมอะฮะใส่มาจนถึงนะวันเนี้ย
เออเออเออ
โอ้มันยังไม่ถึงสามขีดเลยนะครับถ้าเฉลี่ยเป็นน้ำหนักอะครับใช่ไหมฮะ
แบบทึ่งทึ่งที่ว่าคือพี่พี่ก็เคยพยายามที่ว่าถ้าเกิดว่ามีแปลงไหนสักแปลงหนึ่งที่มีซีวัตถุดีนะแล้วจะใส่ปุ๋ยน้อยยิ่งว่ามาเจอแปลงใช้น้อยมาใส่น้อยจริง แล้วแล้วใบมันดูดีมากเลยนะ
ครับแล้วที่เหลือแล้วก็ทางใบเนาะถึงเวลาพ่นแล้วก็ใส่ไปเท่านั้นแหละครับ
จะน้อยใส่ทั้งใบใส่สุดเลย
ก็ก็เป็นของผมแรกๆถ้าเป็นใบหนึ่งเนาะใบหนึ่งใบหนึ่งของผมก็เป็นเป็นสูตรเสมอสูตรเสมอครับสูตรเสมอยี่สิบยี่สิบกับไอ้สิบห้าศูนย์เราจะใส่เราจะใช้พ่นตอนที่เราแค่ดึงนะดึงใบแค่นั้นมันก็ได้ไปด้วยครับใบมันก็ได้ไปด้วยแต่ก็จะมีแค่สองตัวเนี้ครับแล้วพอใบที่สองก็จะเป็น หกสามสองยี่ห้ามาครับแต่ตัวนี้มันน่าจะมีใบแลบแล้วนะเพสลาดยังมีแลบมาอันนี้แล้วผมก็เก็บหมดนะครับ
หกสามสิบสองยี่ห้า
หกสามสองยี่ห้าครับเพราะปุ๋ยตัวหนึ่งเราต้องตอบโจทย์ถึงสามอย่างอะครับเพราะเราคือทางดินก็ได้พ่นลูกก็ได้พ่นใบก็ได้เงี้ยครับ
คือ นั่นเหรอ
มันก็เลยลดต้นทุนนะเพราะเราซื้อมาแล้วมันถึงเวลามันใช้ได้ถึงสามสามสามประเด็นเลยครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เราเราก็ต้องอย่างต้องใช้อยู่
สามประเด็นคือใช้ได้ทั้งพ่นใบก็ได้
พ่นใบพ่นได้ก็ได้ครับพ่นลูกก็ได้ให้ทำระบบน้ำก็ได้ หวานก็ได้ครับทาน้ำอีกทีหนึ่งแต่เราไม่เน้นหวานด้วยที่ปัญหาสุขภาพเราแล้วก็เรามีเวลาจำกัดมากครับ
ราคาลูกมันแพงไหม
ตอนนี้มันขยับขึ้นขยับลงเหลือแล้วพันหนึ่งกับพันสามมั้งครับ
ยี่ห้าโลเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ยี่ห้าโลก็มันก็พูดถึงว่าแพงกว่าไอ้ปุ๋ยที่ใช้ทางดินประมาณสักสองเท่า ประมาณนั้นเพราะทางดินประมาณห้าสิบโลประมาณพันกว่าเนาะ
พันกว่าครับอันนี้มันพัน
อืม
พันพันหนึ่งพันตอนนี้พันสองกับพันสามนะมันขึ้นขึ้นกับลงลงเนาะราคาเขาอะ
ครับ อืม
แต่ตอนผมซื้อไว้มันพันห้ากับพันสอง
ครับ
แต่พอซื้อเสร็จอีกอาทิตย์หนึ่งลงพรวดลงมาเหลือพันหนึ่งกับพันสามผมบอกแล้วอย่าอย่าเอามาให้เราสต็อกเลยเราขี่รถไฟฟ้าไปห้าทีแล้วก็ได้มาแล้วลูกนึงใช่ไหมฮะเราใส่ทีละลูกอะ
ครับ
<laughs> ลูกนึงใส่สามครั้งใช่ไหมฮะ
แต่นี่เอามาแล้วชาวน้อยก็เกรงใจเขา
ใช่ครับ
เข้าใจพี่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ชายน้อยจะไม่ใช้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวเลยพวกที่เป็นสูตรที่มาทางดินเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าชายน้อยสามารถจะพ่นทางใบก็ได้
ใช่ครับทางดินถ้าเป็นปุ๋ยทางดินเลยจะใช้แค่สามเปอร์เซ็นต์เนาะคือเอาไว้ใช้กับต้นเล็กๆเนี่ยเพราะว่ารอบใบเขาไวกว่าเราก็ต้องเน้นใส่กระป๋องมาแล้วก็
แล้วยูเรียที่ผมศูนย์ที่ชายน้อยใส่ไปสามสี่กำมือนั้นทางดิน
ทางดินครับแล้วก็เอามาเติมทางทางระบบน้ำครั้งหนึ่งแค่นั้นนะเพราะว่าเราหว่านไปต้นแค่สามสี่กำมือแล้วพอหว่านเสร็จแล้วเราก็เลย บูมทั้งแปลงไปเลยครับให้เขาทั้งแปลงไปอีกสิบกิโล
ชายน้อยตอนนั้นที่ชายน้อยพ่นฮิวมิกอะที่พ่นพ่นพ่นดินอะชายน้อยพ่นก่อนใส่ปุ๋ยนานไหม
พ่นพ่นเป็นอาทิตย์ครับ เพราะว่าเราจะพ่นเราพ่นเราพ่นสองรอบห่างกันสิบวันใช่ไหมมันก็จะเป็นช่วง พ่นก่อน พ่นไปแล้วก็เกือบเกือบสิบเกือบสิบวันเนี่ยแหละครับแล้วก็จะใส่มันก็จะมาทานรอบพ่นไอ้ทางดินรอบสองพอดีแต่เราพ่นเสร็จเราต้องทิ้งไว้เนาะ ทิ้งไว้ประมาณเกือบเกือบสิบวันนะครับเราก็จะใส่อินทรีย์ เพราะว่ามันต้องทำเป็นจังหวะ
ใส่อินทรีย์ทางดินเหมือนกัน
ใช่ครับแรกๆเราจะใส่อินทรีย์ก่อนตัดแต่งเลยนะผมจะหว่านไปเลยครับต้นละครึ่งกิโลทั้งหมดเลยฮะพอหว่านอินทรีย์เสร็จปุ๊บเราถึงจะตามด้วยสี่หกศูนย์
อินทรีย์ใช่ไหมทำ
มันก็จะตามมันก็จะเป็นจังหวะจังหวะจังหวะทีเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเราตัดแต่งเสร็จ ก่อนตัดแต่งเราหว่านไปแล้วอินทรีย์ใช่ไหมเพราะว่าเขาต้องไปเตรียมสภาพที่พื้นดินอยู่แล้วครับใช่ไหมเราใช้เวลาตัดแต่งประมาณสิบวันเพราะผมแต่งสองรอบเนาะทุเรียนแปลงนี้ทุเรียนแปลงนี้แต่งสองรอบมันก็สิบ สิบห้าวันเพราะนั้นรอบมันก็ยังอยู่ในเลนที่เรากำลังจะใช้งานสามอย่างเลยเพราะว่าหว่านอินทรีย์หลังจากนั้นเราก็ตัดแต่งพอตัดแต่งเสร็จมันก็เป็นพอดีเลยครับจะพ่นทางดินก่อนหรือสี่หกศูนย์ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าพ่นทางดินเราใช้เวลาสองรอบอะครับคือหาสิบวัน มันก็จะเป็นมันก็จะไม่ไม่พร้อมกันกับการหว่านนะฮะที่เราหว่านครั้งแรกนะฮะที่เราหว่านครั้งแรกที่เป็นปุ๋ยสูตรนะครับ
แต่ถ้าไม่ทำตามอย่างนี้รอบมันจะไม่ได้
ใช่ครับใบมันก็ไม่ได้อีกครับใช่ไหมพอเราจะหว่านทางดินเอ้าใบมันแทงมาแล้ว มันแทงมาแล้วเราก็จะขึ้นสูตรเสมอทางใบกับให้ทางระบบน้ำนะเพราะเราต้องคิดเป็นช็อตๆนะครับ
เฮ้ยแต่ชายน้อยแม่นมากเลยนะเรื่องเรื่องปุ๋ยพี่ว่านะคือปีนี้มาดูสวนชายน้อยพี่ว่าชายน้อยแบบว่าอ่านใบขาดนะอ่านรากต้องอ่านจากรากก่อนมั้ย
ใช่ครับแล้วปีนี้รากมันก็ไม่ได้ฟูฟ่องเหมือนปีที่แล้วนะปีแล้วทุกใบสามใบนี่คือรากจะมีสามชุดเลยปีนี้รากเห็นชัดคือใบที่สองใบที่สามที่เห็นชัดเจนเลยนะฮะนอกนั้นก็คืออยู่ในดินซะเยอะครับไม่ได้ขึ้นมาบนท้องครับเพราะด้วยที่กับเราเราแต่งเขามากไปอย่างอย่างต้นใหญ่อะกับต้นเล็กการแต่งโหดต่างกันนะต้นเล็กทำง่ายกว่านะพี่ ต้นเล็กทำง่ายทำใบอะไรง่ายกว่าถ้าต้นใหญ่เราแต่งอย่างเงี้ย <laughs> ถ้ามันไม่ตามสเปคแล้วนะมันก็จะไม่ไม่สมบูรณ์นะขนาดเราจะเห็นช่วงวิกฤตฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ใบเหลืองอะครับ
เออเออที่ที่เรามาช่วงแรกๆที่เรามาทำกันอ่ะโอ้ยใบเหลืองเลย
ใช่ครับ เราแต่งสองรอบอะมันหมดพลังไปแล้วแล้วมันมันกำลังแทงแดงมา
ครับ
เราไปเก็บอีกทีนึง เรียบร้อยเลยครับต่อให้เราขนาดว่าเราเราใส่ปุ๋ยไว้แต่เราก็ไม่ได้อัดเนาะเราก็ใส่ตามรอบไป เราก็จะเห็นใบบางส่วนที่มันกลางไปแล้วอะ ที่มันกลางอะมันเหลืองทั้งหมดเลยครับ
เฮ้ยพลังที่ชายน้อยว่ามันพลังจากต้นหรือพลังจากพวกฮิวมิกอะไรที่เราใส่ลงไป
จากต้นด้วยครับเพราะว่ารอบฮิวมิกกับกับปุ๋ยยังไม่ทันแน่นอน
ยังไม่ทันแน่นอน
ใช่ยังไม่ทันแน่นอน
เพราะนั้นต้นต้องมีพลังเหลือ
ใช่ครับจริงอ่ะเราตัดแต่งให้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ยังมีเหลือบ้างฮะแต่นี่พอเราตัดแต่งเสร็จปุ๊บเราตัดอีกรอบนึงครับ มันเอากะลามาใช้อีกเราตัดอีกครับ <laughs> แล้วมันเป็นต้นใหญ่ด้วยจริงๆถ้ามัน เป็นแต่ต้นนี้เราแต่งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะสวยหน่อย ผมจะทำไว้อันนี้คือทำไว้ดูนอกนั้นผมแต่งหมดเลยเนี่ยแถวแรกจะเห็นหนามากเลยครับ
ครับเพราะว่าชายน้อยทำแค่อันนี้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับมาแค่นี้เองครับแค่นี้แต่อันนู้นคือว่า เข้ามา
อันนั้นคือที่เราดูแล้วมันถึงประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับแต่อันเนี้ยคือตัดเข้ามาแทบจะโอ้เข้าลงมาเป็นเมตรอะครับจากยอดลงมาครับ เราจะเห็นจากไม้ค้ำเนี่ยสิบเมตรอะเราจะเห็นยอดแค่ห้าสิบเซนนะไม้นี่มันลงมาจนเห็นเกือบสองเมตรนะครับระยะไม้ที่ตั้ง <laughs> ก็เอาลงมาแบบชัดเจนเลยครับแต่เราก็ไม่ได้เอาลงมาจนพ้นกิ่งที่จะไว้ลูกเนาะเพราะเราต้องเหลือกิ่งที่เขาไว้ลูกมันนั้นเราไปตัดออกหมดแล้วลูกจะไปอยู่ตรงไหนเพราะส่วนมากต้นใหญ่ลูกมันไม่ได้ห้อยท้องกิ่งซะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้อยู่ท้องกิ่งเนาะมันจะมันจะไปอยู่ตาม
ไปปลาย
ไปปลายหรือกิ่งครึ่งกิ่งเงี้ยฮะท้องกิ่งเขาไม่ได้อยู่อยู่แล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเหลือเว้นเพื่อผลผลิตด้วย อย่างเนี้ยเป็นบอนไซยังเห็นทรงอยู่เลย <laughs> ยังเห็นเป็นบอนไซอยู่เลยครับนะ
เนี่ยเหรออืมยังกระจุกเนี่ยใบออกมากระจุกกระจุก
แต่ก็ยังมีท้องกิ่งที่ยังยังเพื่อจะเอาไว้ไว้ไว้ลูกได้
พวกทางใบนี่ชายน้อยใส่นอกจากยี่สิบเสมอแล้วก็ หกสามสองยี่ห้าใช่ปะแล้วตัวอื่นใช่ไหมใช้ปะ
ก็เป็นแคลเซียมโบรอนแล้วก็ธาตุรองเสริมแล้วก็สาหร่ายครับ
ถ้าลองเสริมชายน้อยใช้ช่วงไหน
ก็ใช้ช่วงใบเริ่มกลางเนาะใบเริ่มกลางเพสลาดสองรอบครับใบดาบนี่แหละครับใบดาบรอบหนึ่งแล้วก็ใบเพสลาดรอบหนึ่งครับ แต่ด้วยที่ใบมันทยอยออก เราก็เลยจำเป็นต้องกัดฟันอีกรอบหนึ่งครับ <laughs> เพราะว่ามันยังมีดาบออกมาอีกเรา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 ต้องเก็บเราต้องเก็บหมดนะเพราะว่าบางยอดมันเพิ่งออกมาทีหลัง
อย่างพอออกดาบปุ๊บชายน้อยทำไงอย่างพวกเห็นไหมไปปลายออกดาบเนี่ยชายน้อยต้องทำอะไรก่อนเลย
อันนี้ผมก็ต้องสำรวจเพี้ยก่อนเลยครับ <laughs> ใช่เพราะดาบพวกนี้เราก็ต้องเก็บนะอันนี้นะใบยังเพสลาดแต่ออกมาอีก
เยอะเลยเหรอ
ออกมาเนี่ยอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ปล่อยให้เพี้ยเขาตีทิ้งนะเดี๋ยวผมก็ต้องยอมเสียปุ๋ยเนาะพ่นเพื่อ เก็บใบชุดนี้อีก
อ๋อเก็บหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเพราะยังไงเราก็ลุ้นดอกกลางเดือนพฤศจิกาอยู่แล้วเราไม่ได้รีบอะครับ
ที่ปีนี้ชายน้อยใบชายน้อยใหญ่กว่าปีที่แล้วป่ะ
ค่อนข้างจะใหญ่กว่าครับ
เนาะ
ค่อนข้างจะไป
แต่ว่าก็คือทีแรกไว้พี่ว่าน้องเหลืองพี่ยังสงสัยให้มันจะโตอ่ะดูอันนี้มันโตกว่าเดิมประมาณสองเท่านะ ชายน้อยไปชายน้อยมันทำอะไรมันถึงขยายขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
เอ่อใบชุดหลังแล้วก็เราก็ยังเน้นเน้นเน้นสาหร่ายฮะ
โอ้เหรอ
ใช่ฮะใบ
เหรอ
มันจะมีชุดอันนี้คือใบใบใบที่สองเนาะ
ครับ
เนี่ยใบที่สอง
อืม
อันนี้คือใบใบที่สาม ใบที่สามอันนี้มันยังโตได้อีกนะ
อืม
แต่โดยที่นะเราเราเราพ่น พ่นตัวคุมใบไปมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ละ
ตอนนี้ชายน้อยขนาดที่พ่นคุมใบใช่ไหม
ใช่ครับ
คุมใบให้น้อยชายน้อยพ่นมันคือสูตรอะไรนะตอนนั้นที่บอก
ก็เป็นแค่หกสามสองยี่ห้าพ่นสองรอบโดยไม่ไม่ใส่อาหารตัวอื่นเลยใส่แค่ยาฆ่าแมลงกับปุ๋ยสองรอบพอใช้สองรอบครบแล้วหลังจากนั้นอยากใส่อะไรใส่ไปหมดเลยครับผมก็ใส่สาหร่ายไปครั้งหนึ่งถ้าใบหนึ่งผมจะใส่สาหร่ายไปครั้งหนึ่งแล้วก็ ใส่แคลเซียมโบรอนใส่อะไรเข้าไปหมดเลยครับแต่ใบหนึ่งก็ใบหนึ่งก็ใส่อย่างนี้แหละครับ
เฮ้ยพี่ว่าปีนี้ใบมันมันแบบว่าออกมาดูดีมากเลยนะ
ครับ
หรือว่าเราเราตัดมันโหดไปเลยมันเกินมันก็เลยตอบตอบโต้แล้วไปเนี่ยเป็นไปได้ไหม
เพราะบางต้นน่ะแทบไม่เหลืออย่างก้านยาวที่เรามีอยู่สี่สิบกว่าปีอ่ะอันนั้นโหดที่สุดในแปลงนะครับกลับมาแบบเราก็มันก็ใช้ได้เลยครับดี <laughs> ถึงในแปลงมันจะมีต้นเสียไหมมันมีนะในแปลงที่เราเห็นชัดเสียหายแถวเนี้ยต้นหนึ่งแต่มันก็เป็นพุ่มเนาะเราก็จะเลี้ยงกิ่งมันไม่เป็นไรเพราะว่าเนาะมันมันเราจะหวังร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ในการทำงานนะครับมันก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าอันไหนมันมันมันเอาพอเอาแก้ไขคืนได้มันก็ส่วนมากมันก็กลับมาคืนนะไอ้ที่เขามาดูวันนั้นมีสามต้นนะตอนนี้พี่ไปยืนดูเลยครับสี่ใบนะมันมีตรงนู้นที่ยืนกับคุยกับอาจารย์ลำแพนอันนู้นกำลังคืนมาแล้วฮะใช่ฮะต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ครับเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้จะชัดสุดนะตอนนี้จะคืนได้สวยหน่อย
อืม เดี๋ยวขอมาดูใบนี้หน่อยชายน้อย อันนี้เนี่ย ของของชายน้อยเนี่ยใบรุ่นนี้ต้องทำอะไรไหมเนี่ย
อันนี้มันผลพ่นครบจนหมดแล้วครับ
เหรอ
ครบแล้วแต่เหลือเราเรามันมีบางเนี่ยมันมีบางต้นเนาะที่เขายังยังมีชุด
ใช่
เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่แต่อันนี้มันโดนปุ๋ยไป
กรณีนี้ไม่ต้องทำอะไรละ
ไม่แล้วครับแต่ว่าเราจะพ่นทีเราก็เก็บไปเลยเนาะเก็บทั้งหมดอะครับ
ครับ
เพราะว่ายังมียอดยอดเราเห็นแทงขึ้นมาอีกนิดนึงนะแล้วก็เราก็เก็บหมดมันนะก็กลางยืดเยื้อไปอีกครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้มันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
ครับ
เราบอกเราอยากลุ้นดอกวันที่สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าพฤศจิ
พฤศจิกา
ใช่ฮะเพราะถ้า
อีกประมาณสัก ยี่สิบห้าวัน
ใช่ฮะเพราะถ้าเราไปลุ้นดอกวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้านั้นมันก็เหมือนปีที่แล้วอะใช่ไหมนั่นเราจะไปทำทำไม
ครับ เออ
<laughs> นั้นเราทำเราก็ต้องคาดหวังว่าห้าสิบสิบห้า
ครับ
เอ่อสามเล้งนี้ เรายอมรับเพราะว่าทุเรียนสองแปลงที่ผ่านมาก็คือมีทุเรียนสองรุ่นแต่ไม่ใช่สองรุ่นในแปลงเดียวครับใช่ไหมแปลงนี้รุ่นหนึ่งแปลงนู้นรุ่นหนึ่งเรายอมรับได้เพราะแปลงนู้นเรารุ่นดอกทิ้งเอารุ่นรุ่นมกรา ใช่ฮะมกปลายมกราแล้วก็ไปบานบานห่างแย้ขึ้นลูกประมาณสิบสามมีนาลูกเกิดพอดี <laughs> แต่ทำทำล่าเขาดีอ่ะมันก็ดีอ่ะคือมันทันราคาแพงแต่มันเสียเวลาเราทำงานครับมันทำงานไม่จบเราแทนที่เราจะโยนทุเรียนให้เสร็จก็คือต้องเสร็จเราก็ต้องไปยอรอโยงเขาเนี่ยนะครับแต่ราคามันก็ดีไหมขายร้อยสี่สิบบาทกับขายโลสองร้อยสิบเงี้ยหรือไอ้นี่โลละร้อยไอ้นู่นร้อยห้าสิบอ่ะมันมีความต่างอยู่ครับ ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะกลัวเจอแล้งมันน่าทำไหมผมก็เก็บแปลงนู้นแปดสิบห้าต้นไว้ทำนะฮะนะแปลงที่มันถมหน้าดินนะครับ